เงินน้อยก็รวยได้ขอแค่คุณรู้วิธีครับ ซึ่งผมเนี่ยจะทำให้ดู 3 ตัวอย่างเลยนะครับ ก็คือคนอายุ 20 ปี 30 ปี แล้วก็ 40 ปีนะครับ สาเหตุที่เงินน้อยก็สามารถมั่งคั่งได้ เพราะสมการเป็นแบบนี้ครับ น้อยคูณนานเท่ากับมหาศาลครับ โดยระหว่างทางเราใช้การลงทุนแบบ DCA นะครับ หรือว่า Dollar Cost Averaging ครับ มันเป็นการลงทุนที่ง่ายมากเลยครับ คือใช้เงินเท่ากัน ลงทุนเท่าๆกันทุกๆเดือนยาวๆนะครับ เช่นเดือนละ 3,000 5,000 หรือ 10,000 ก็ลงเท่านี้ทุกเดือน ทุกเดือน ทุกเดือนไปเรื่อยยาวๆครับ หลายสิบปีเลย โดยผมเนี่ยจะใช้ตัวเลขที่ 8% ต่อปีนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่ามาจากไหนนะ โดยเราจะคำนวณโดยใช้แอปพลิเคชันนี้นะครับ ชื่อว่า Easy Calculator นะครับ ซึ่งดาวน์โหลดฟรีได้ใน App Store นะครับ หรือว่าถ้าใครใช้ Android ก็มันชื่อว่า Financial Calculator ครับ หน้าตาเหมือนกันแล้วก็ฟรีนะครับ พอกดเข้ามานะครับ เราเลือกตัวนี้ครับ Compound Interest หรือว่าดอกเบี้ยทบต้นครับ โดยเริ่มต้นที่คนอายุ 20 ปีก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเขาเพิ่งเรียนจบใช่ไหม ผมก็เลยให้เขาไม่มีเงินต้นเลย 0 บาทนะครับ อ่ะ แล้วเขาลงทุนเดือนละสัก 3,000 ซึ่งอย่าลืมนะครับว่าพอเขาอายุโตกว่านี้ใช่ไหม30 40 50 เขาต้องเงินลงได้มากกว่านี้นะครับ เฉลี่ย 3,000 ต่อเดือนนี้ make sense นะครับ เนื่องจากอายุน้อยเลยมีเวลายาวนานหน่อยในการลงทุนก็คือ 40 ปีครับ 480 เดือนนะ ได้ 8% ต่อปี ดูซิว่าคำนวณได้เท่าไหร่ครับ ออกมาจะเท่ากับ โอ้ ตั้ง9ล้าน7ต่อมาคือคนอายุ 30 นะครับ ทำงานมา 10 ปีแล้ว ควรจะเก็บเงินได้สักแสนหนึ่งแล้วเนาะนะครับ ลงทุนเดือนละ 5,000 นะครับ ทุกเดือนนะครับ ยาวนาน 30 ปีนะครับ ได้ 8% ต่อปี คำนวณออกมาได้ปึ๊บ โอ้ 8 ล้านเลยนะครับ อีกหนึ่งคนอายุ 40 ปีนะครับ ทำงานมา 20 ปีแล้วเนี่ยต้องเก็บสัก 500,000 ได้แล้วนะ โตแล้วนะครับ ลงทุนเดือนละหมื่นนะครับ ยาวนาน 20 ปีครับ 8% เหมือนกันเลยนะ ดูว่าได้เท่าไหร่ครับ โอ้ ก็ 8 ล้านเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับว่าเงินน้อยก็มั่งคั่งได้ เพราะน้อยคูณนานเท่ากับมหาศาลครับ ทีนี้หลายคนอาจสงสัยว่า เอ๊ะ 8% มาจากไหน นี่คือผลตอบแทนย้อนหลังนะครับของ SET TRI หรือว่า Total Return Index นะครับ ก็คือตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั่นเองนะครับ 10 ปีที่ผ่านมานะครับ SET TRI เนี่ยให้ผลตอบแทนนะครับเฉลี่ยนะ เห็นไหมมีขึ้นลงนะครับ เฉลี่ยที่ 8.29% ต่อปีครับ ทีนี้มาดูของอเมริกาบ้างที่ S&P 500 นะครับ 10 ปีที่ผ่านมานะ ให้ผลตอบแทนนะครับ อยู่ที่เฉลี่ย 16.55% แต่อนาคตอาจจะได้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ สรุปเงินน้อยก็มั่งคั่งได้ครับ ขอมี 2 อย่างครับ ความรู้เรื่องการเงิน แล้วก็วินัยด้านการเงินครับ